วันนี้ฉันมางาน Heliconia Food Festival วันสุดท้าย ฉันตั้งใจว่าฉันจะมาถ่ายรูปคู่กับเชฟทุกท่านเลยอ่ะ วันนั้นฉันมาฉันไม่ได้ถ่ายรูปคู่กับเชฟเลย และคนแรกที่ฉันเจอก็คือเชฟเฮง Master Chef อาหารไทยซีซั่นล่าสุดนะ เชฟป้อมสวัสดีครับผม ผมไม่สามารถเข้าไปถ่ายเชฟใกล้ๆได้ครับ คนเยอะมากครับนี่คือเชฟเฟิร์สครับผม เชฟอังกฤษนะครับ คนเยอะเช่นกัน เชฟแก้วครับผมถ่ายได้ไกลๆนะครับ เข้าไปถ่ายรูปกับเชฟไม่ได้เลยครับ วันนี้ค่อนข้างจะยุ่งนะครับนี่พี่จำลองก็มานะครับ เชฟจำลองครับผม คนค่อนข้างเยอะแล้วทีเดียวเชียวนะฮะ เชฟโน้ตจามสมุทรนะครับก็มานะฮะ เชฟโน้ตใส่ฮาและฉันก็ไปโผล่ที่บูธเชฟนุกับเชฟมิเชลนะครับเชฟอิน็อกสวัสดีครับผม เชฟอิน็อกคนลุมเต็มเลย ฉันโผล่หน้าไปได้แค่นี้แหละ เชฟอิน็อกสวัสดีครับเชฟครับ เชฟอีกกับเชฟจอมครับ สวัสดีครับเชฟ เชฟแบรดครับได้ไกลๆครับ ผมได้อยู่ไกลๆเนี่ยนะครับ เชฟเทียนครับ เชฟเทียนสวัสดี เชฟเทียน เชฟเทียนไปแล้ว เออ แล้วก็ฉันก็มาโผล่บูธเชฟป้อมแต่เออคนเยอะเช่นกันได้ไกลๆแค่นี้แหละทุกคน นี่คือเชฟนัทเชฟก๊อฟแล้วก็เชฟมีน เออเห็นแต่ข้างหลัง เชฟโมนากับเชฟฟางครับ คนเยอะเลยทีเดียว เข้าไม่ถึง วันนี้คนเยอะมีแต่คนมาขอถ่ายรูปเชฟฟางอ่ะดูสิ ไม่มีใครมาขอฉันถ่ายรูปมั่งกันเลยอ่ะ เชฟเจตครับเชฟเนตรและฉันก็มาโผล่บูธเชฟจ๋าก็เช่นเดิมสวัสดีเชฟจ๋าครับ คนเยอะ อืมนะฮะคนขอถ่ายรูปเต็มเลยเจ้าแม่ตุ๊กตาด้วยครับ เชฟตุ๊กตาก็ยุ่งครับ คนเยอะแม่สวัสดีครับ แม่ยุ่งเลย เชฟเอียนสบายเลยครับเนี่ยผมถ่ายรูปกับเชฟเอียนแล้ว
แดงสวัสดีครับ คุณแดงครับ
ก็แดงสวัสดีครับผมเชฟแบงค์เออเชฟแบงค์ก็ยุ่งอยู่ เชฟปรึกเชฟปรึกสวัสดีครับ เชฟปรึกขึ้นไปเวทีนี้ครับผม ก็น่าจะแสดงฝีมือทำอาหารอยู่ เชฟอาสวัสดีครับ เชฟอาก็คนลุมเลยฮะ เชฟอาเออเออเชฟอาครับ สวัสดีครับ เชฟไก่ครับ สวัสดีครับ ผมได้แวะซื้อขนมร้านเชฟไก่ครับ แล้วก็นี่เชฟลี่นี่เอง เชฟลี่สวัสดีครับ เชฟลี่สวยจังเลยครับ สวัสดีครับอาจารย์จารึก
เชฟเกต ซื้อขนมเชฟเกตก่อนนะเชฟเกตสวัสดีครับ ยูริสวัสดีครับ
เชฟเชฟยูริ ผมซื้อน้ำข้าวโพดเชฟยูรินะ
ผมใส่เชฟได้แค่นี้นะครับ
แล้วก็เชฟพลอยเชฟพลอยก็ไกลๆอ่ะ เชฟลูกเกด ได้ไกลๆเหมือนกันคนเยอะเลย เชฟหมอสวัสดีครับมาสเตอร์เชฟซีซั่นล่าสุด ผมซื้อไอติมร้านเชฟหมอนะนี่
ประยุสวัสดีครับประยุ
สวัสดีป้ายุบครับ ยุบก็ยุ่งๆนะฮะ เชฟภูครับผม ก็ได้แค่นี้แหละครับ เชฟแพมครับคนสุดท้าย บางท่านผมก็ไม่สามารถเข้าไปถ่ายรูปกับเชฟได้นะครับ งานสนุก หวังว่าปีหน้าจะมีอีกนะครับ